ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวันพระบิดาฝนหลวง 14 พฤศจิกายนของทุกปีด้วยพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้ประสบนิกรชาวไทยรอดพ้นจากสภาวะภัยแล้งคณะรัฐมนตรีจึงมีมติถวายพระราชสมัญญาพระบิดาแห่งฝนหลวงและกำหนดให้วันนี้จะต้องเป็นวันที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ ฝนหลวงคือการดึงเมฆจากฟ้าผสมผสานกับเทคโนโลยีการดัดแปลงสภาพอากาศให้กันกลายลงมาเป็นเม็ดฝนเพื่อช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทยและอีกหลายประเทศนะครับให้รอดพ้นจากสภาวะวิกฤตภัยแล้งมาได้ วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่โลกจะต้องจารึกเทคโนโลยีแห่งฝนหลวงเอาไว้และเป็นเทคโนโลยีอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเอาชนะภัยธรรมชาติได้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณไปติดตามได้ในรายงานฝนจากฟ้าพระเมตตาสู่แผ่นดินครับ ประวัติศาสตร์ยาวนานของฝนหลวงกว่า 6 ทศวรรษเริ่มต้นขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชนในถิ่นทุรกันดารภาคอีสาน ความไม่แน่นอนของฝนธรรมชาตินาข้าวชาวนายืนต้นตาย ประสบนิกรขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ต้นเหตุความยากจน ฝนหลวงจึงก่อกำเนิดขึ้นมา นับแต่ปี 2498 พระองค์ศึกษาวิจัยค้นคว้าจนประสบความสำเร็จกลายเป็นตำราฝนหลวง ปีใดภัยแล้งรุนแรงพระองค์จะพระราชทานตั้งศูนย์ฝนหลวงพิเศษ พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้คำแนะนำทางเทคนิค ส่งผลให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าก้าวผ่านวิกฤตภัยแล้งมาได้ทุกปี นี่คือคำบอกเล่าของผู้ที่เคยรับใช้ใกล้ชิดใต้ปีกฝนหลวง
ท่านก็ได้ประทาน โอวาทนะฮะให้เรามีความเพียรนะครับมีความตั้งใจเพื่อทำงานทำฝนเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความสุขและ มีผลผลิตที่ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะได้ มีการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะว่าท่านไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะครับพระองค์ท่านบอกว่า ขึ้นทำ10 ครั้งนะครับถึงแม้จะมีฝนตกเพียงครั้งเดียวแต่ฝนที่ตกครั้งเดียวนั้นก็สามารถที่จะสร้างชุ่มชื้นและมีกำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับด้วยนะครับ
ฝนหลวงยังแผ่ไปไกลถึงทั่วโลกถ่ายทอดตำราให้กับ 5 ประเทศ ออสเตรเลีย แทนซาเนีย โอมาน นิวซีแลนด์ และจอร์แดน ไทยเคยผ่านภัยพิบัติแล้งรุนแรงมาแล้วหลายครั้ง ปี 2542 ลุ่มน้ำภาคกลาง ประชาชนขาดแคลนน้ำถึงขั้นแย่งน้ำกันใช้ ปี 2557 และปี 2558 เผชิญแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี นักบินต้องทำฝนหลวงมากกว่า 4,000 เที่ยว มากกว่าเที่ยวบินพาณิชย์ทั่วไป ฝนที่ตกลงมาทำให้4เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยามีน้ำเพิ่มเป็นเวลากว่า 61 ปีแล้วที่ไทยผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งมาได้ทุกครั้ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมากรมฝนหลวงและการบินเกษตรภายใต้การกำกับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจัดงานรำลึกพระบิดาฝนหลวงครับโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะครับนำข้าราชการกระทรวงเกษตรและกรมฝนหลวงการบินเกษตรครับร่วมกันวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อถวายสักการะครับเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงครับนอกจากนี้ภายในงานยังใช้เทคโนโลยีภาพเล่าเรื่องตั้งแต่การก่อกำเนิดฝนหลวงตามโครงการพระราชดำริจนถึงปัจจุบันด้วยรวมถึงนิทรรศการนวัตกรรมแห่งพระอัจฉริยภาพและโครงการพระราชดำริต่างๆครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตานั่นก็คือฝนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่จะออกไปลอยกระทงนั้นนะครับต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับเพราะว่าดูจากแผนที่อากาศณเวลานี้ครับเรื่องของฝนนั้นจะมีรบกวนเพียงเล็กน้อยครับสืบเนื่องจากณเวลานี้ครับบริเวณความกดอากาศสูงนะครับตอนนี้เริ่มที่จะอ่อนกำลังและยังคงปกคลุมอยู่บริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนครับทำให้อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศา ในขณะที่ลมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับยังคงพัดปกคลุมครับแต่ก็ทำให้เกิดฝนไม่มากครับจะมีฝนอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือตอนบนและบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้รวมถึงภาคกลางตอนล่างนะครับอุณหภูมิต่ำสุดในประเทศไทยเช้าวันนี้นะครับวัดได้อยู่ที่บริเวณของพื้นที่ทางด้านยอดดอยอินทนนท์และบริเวณของยอดดอยอ่างขางนะครับรวมถึงภูกระดึงครับก็อุณหภูมิราวๆ 11 ถึง 11.5 องศาเซลเซียสทำให้ในวันพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมินั้นก็จะค่อยๆเริ่มสูงขึ้นครับหลายคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวนั้นอาจจะไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะครับลมหนาวและลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ยังมองไม่เห็นปัจจัยนะครับส่วนเรื่องของฝนนั้นสำหรับคนที่จะเดินทางไปลอยกระทงในค่ำคืนวันนี้ครับพื้นที่บริเวณที่จะต้องเฝ้าระวังฝนนะครับก็คือจังหวัดดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านเชียงใหม่เชียงรายจังหวัดลำปางนะครับรวมถึงจังหวัดน่านจะมีฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในขณะที่พื้นที่ทางด้านราชบุรีสมุทรสาครนั้นก็มีฝนเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับและบริเวณของพื้นที่ระยองชลบุรีครับส่วนพื้นที่ทางด้านภาคใต้ที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือพื้นที่บริเวณของพื้นที่จังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสครับก็จะมีฝนปานกลางถึงฝนหนักมากครับเป็นพื้นที่ที่มีฝนที่มากที่สุดในประเทศไทยสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ